การอธิษฐานด้วยความเชื่อ การอธิษฐานนั้นจะเกิดผลมากมายต่อผู้ที่อธิษฐานตลอดเวลา การอธิษฐานคือการติดสนิทในพระเจ้า การอธิษฐานคือการมีชัยชนะเหนืออุปสรรค การอธิษฐานคือการมีพลังที่จะเอาชนะการทดลอง การอธิษฐานคือการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า การอธิษฐานคือการแสดงความเชื่อของเราในพระเจ้า พระธรรมฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบห้ากล่าวว่า พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีผลมากทำให้เกิดผล พี่น้องทั้งหลาย เราเห็นแล้วว่าการอธิษฐานส่งผลดีกับเราอย่างไร ก็ขอให้พี่น้องเชื่อและปฏิบัติตาม